สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง PK House Studio นะครับ กับผม Mr. PK ในรายการ Mr. PK Review นะครับ ทุกๆวันศุกร์นะครับ เวลา 18:30 น.ผมก็จะมีสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าทาง ICT หรือว่าสินค้าในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับแน่นอนครับ EP นี้นะครับ สัปดาห์นี้ผมก็มีสินค้ามาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคย จะเป็นสินค้าตัวไหนนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ไปแล้วครับ let's go ครับโอเคครับสำหรับ Mr. PK Review ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็ขอพาทุกท่านนะครับมารีวิวสินค้านะครับที่ผมได้สั่งซื้อจาก Lazada มานะครับ นั่นก็คือแอมจิ๋วนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น power amp นะครับ Bluetooth power amp จิ๋วนะครับไฟ 12 โวลต์ก็ได้ไฟ 220 โวลต์ก็ได้นะครับ และก็เป็นแอมที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลาย ๆ รูปแบบนะครับ นี่ครับ อันนี้เราแกะมาปั๊บนะครับ นี่ลักษณะหน้าตาของตัวนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ว่าในชุดนี้นะครับ ในอุปกรณ์ของตัว ACDC D10 OK Hi-Fi Bass Power Amp เนี่ยนะครับ มันได้อะไรแถมมาบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามีลักษณะขนาดใหญ่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะนำไปใช้กับตู้ขนาดใหญ่แล้วกันเนาะ เพราะว่าแอมที่เราเคยเอามารีวิวนะครับ มันขนาดครึ่งเดียวของตัวนี้นะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับตู้เล็กๆได้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของสายนะครับ สายเนี่ยเขาจะมีมาให้ 2 เส้น 3 เส้นเนาะ มีมาให้ 3 เส้นนะครับ คือลักษณะของสายเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการเชื่อมหัวมาให้เรียบร้อยนะครับ เชื่อมหัวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสาย สัญญาณตัวนี้นะครับ มาให้เราเพื่อจะเอาไว้ใช้ในเรื่องของเชื่อมต่อกับ สัญญาณ AC นะครับ หรือไฟ 12 โวลต์นะครับ ส่วนสายลำโพงนะครับเขาก็จะให้มานะครับ ปลายสาย ฝั่งนี้จะเป็นการเข้าหัวเรียบร้อย เพื่อจะทำการเสียบเข้ากับตัวข้างหลังเลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของปลายเปลือยสายแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวควบคุมนะครับ ก็จะเป็นตัวรีโมทนะครับนี้ก็จะเป็นตัวที่ควบคุมผ่าน ตัวรีโมทเลยนะครับ ก็คือนอกจากว่าเรามีปุ่มตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะควบคุมผ่านรีโมทได้ด้วยนะครับ ตัวรีโมทก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เหมือนกับรีโมททั่วๆไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเปิดปิดนะครับ ตัวนี้น่าจะเล่นย้อนกลับนะครับ แล้วก็โหมดเรามีให้มันมีให้เลือกอยู่ประมาณ 3 โหมดนะครับ ก็คือโหมด AUX โหมด USB นะครับ โหมด Bluetooth นะครับ แล้วก็ FM นะครับ 3-4 โหมดเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ส่วน EQ นะครับ เรามี EQ ให้เลือกมากกว่า 8 EQ นะครับ ให้เราสามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆเหมือนกับรีโมททั่วๆไปนะครับ ตามที่เขาบอกมานะครับ นี่ โอเคนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสาย นะครับ สายตัวนี้ก็จะเป็นสายจ่ายไฟแหล่งจ่ายไฟของไฟ220 โวลต์นะครับ หรือไฟบ้านนั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ ครับ ตัวนี้เป็นแอมจิ๋วที่บอกได้เลยว่าตอนนี้กำลังนิยม แล้วก็เป็น สิ่งที่เอาไปประยุกต์ใช้ได้หลาย ๆ รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงบ้านลำโพงรถยนต์ หรือว่าเอาไว้ไป ปรับปรุงใส่กับตัวลำโพงเก่าที่มันเสียไปแล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่แทนได้นะครับ อันดับแรกนะครับ ช่องข้างบนนะครับเป็นช่องไมค์นะครับ ไมค์1ไมค์2ก็สามารถที่จะใช้ไมค์ได้ 2 ตัวพร้อมกันได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นพวกไมค์ลอยก็เสียบปุ๊บแล้วก็ได้ 2 ชุดนะครับ ก็มี ถัดมานะครับก็จะเป็น L กับ R เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ AUX หรือว่า Input แบบ AUX นะครับ ก็คือเราสามารถเชื่อมต่อกับตัวนี้ไปหาเครื่อง คอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือได้นะครับ ในกรณีที่เราไม่ใช้บลูทูธนะครับ ก็เป็น เรื่องแบบการเชื่อมต่อ Input แบบสายนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Input แบบ USB นะครับ ก็คือเราสามารถเสียบ USB แล้วก็เล่นเพลงได้เลยนะครับ TF card ก็เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเสียบ TF card แล้วก็ใช้เล่นเพลงได้เลย นะครับ แล้วก็มีสายลายนะครับ1ออก1นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นกัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Input ที่กำลังนิยมนะตอนนี้ก็คือบลูทูธนะครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ ถัดมานะครับเป็นปุ่มในเรื่องของการควบคุมทิศทางเพลงนะครับ อันนี้ย้อนกลับนะครับ เล่นกับหยุดนะครับ แล้วก็ next ไปทางหน้านะครับ อันนี้ก็ย้อนกลับไปด้านหลังนะครับ ก็คือในกรณีที่เราเล่นเพลงเราอยากย้อนกลับมาก็ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็นไฟสถานะบอกว่า เวลาเราเสียบปลั๊กไฟหรือว่าต่อกับไฟแบตเตอรี่แล้วนะครับ ติดไม่ติดหรือไม่ติดเนี่ยตอนนี้จะแสดงสถานะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ในการรับ สัญญาณรีโมทนะครับ ถัดมาในส่วนของปุ่ม light นะครับหรือ off on เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ในกรณีที่เราต่อไฟนะครับ ช่องต่อไฟก็อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราค่อยไปดูทีหลังแล้วกันนะครับ ถัดลงมานะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม power นะครับก็คือการเปิดปิดนะครับในกรณีที่เราเสียบปลั๊กนะครับไฟ 220 ก็จะเป็นปุ่มนี้ในรูนี้นะครับถ้าไฟปลั๊กไฟ 12 หรือว่าไฟแบตเตอรี่ก็จะเป็น จุดนี้นะครับก็สามารถเสียบได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับในกรณีที่เราจะเล่นเป็นไฟบ้านเราก็อาจจะใช้เป็นพวกหัวแปลงหรือว่าอะไรยังไงก็ได้นะครับเพื่อจะแปลงไฟบ้านเป็นไฟรถยนต์อะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้ทั้ง2พอร์ตเลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวควบคุมเสียงนะครับตัวแรกเลยก็จะเป็นตัว Echo ของไมค์นะครับ นี่ เขาบอกว่ารุ่นนี้นะครับ Echo เนี่ยเหลือกินเลยทีเดียวนะครับเหลือรับประทานนะครับ ทีนี้นะครับปุ่มต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ volume ของไมค์นะครับความเร่งความดังผ่อนเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ volume รวมนะครับ volume รวมเนี่ยคือในกรณีที่ถ้าเราไม่เอาตัวนี้ขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเล่นนะครับเราต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับแล้วเราค่อยมาปรับขึ้นลงของไมค์นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ volume ของตัวเสียงกลางเสียงแหลมนะครับตัวนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบนะครับอยากปรับแบบไหนแนวไหนชอบแนวไหน เสียงแหลมขนาดไหนก็ปรับเองนะครับเพราะว่ามันปรับแยกอยู่แล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นของตัว ลำโพงเบสนะครับสามารถที่จะปรับได้เช่นกันนะครับแล้วก็เขาบอกว่าลำโพงเบสเนี่ยรองรับได้ตั้งแต่ 6.5 นิ้วจนถึง 12 นิ้วเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของสายตัวนี้นะครับก็เป็นสายในเรื่องของการเล่น AM FM นะครับก็คือเป็นสัญญาณวิทยุนั่นเองใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับจะตัดออกโดยที่แบบเราไม่ต้องใช้ FM แล้วนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีใครเล่น FM แล้วแหละนะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็นแผงวงจรนะครับส่วนในเรื่องของแผงวงจรเนี่ยนะครับก็จะมีวงจรที่แบบ ถ้ามีใคร ที่ประมาณว่า เคยใช้งานพวกนี้อยู่นะครับก็จะพอจะเข้าใจแต่ถ้าเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาฟังใหม่แล้วก็เป็นความรู้ใหม่ๆของท่านนะครับก็ต้องเรียนรู้ไอ้พวกนี้ด้วยว่า ตัวละตัวเนี่ยเป็นอะไรยังไงแบบไหนนะครับ C แต่ละตัวทำงานยังไงนะครับแต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูแค่ช่องเสียบแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นในกรณีที่เราเสียบไฟนะครับเราจะมีไฟแยกออกมานะครับเราจะเป็นไฟพวกเขาเรียกว่าไฟ อะไรนะมะลุมนะครับไฟมะลุมอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าไฟที่เอาไว้ตกแต่งตู้อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถเอามาเสียบไว้ที่ตรงนี้ได้นะครับ เสียบใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปพ่วงต่อไฟก็ได้เลยนะครับต่อมานะครับในส่วนของตัวช่องเสียบตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นช่องเสียบที่เชื่อมต่อมาหาตัวนี้คือเหมือนกันนะครับแล้วก็ มาปล่อยสัญญาณให้กับตัวนี้ใช้ทำงานนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวเสียบลำโพงนะครับ ตัวเสียบลำโพงเนี่ยนะครับมันจะมี 2 พอร์ตให้เรานะครับ เพราะว่าพอร์ตหนึ่งนะครับจะแยกไปหาเสียงแหลมนะครับเสียงถ้าเป็นเสียงกลางเสียงแหลมหรือ mid high นะครับให้ใช้ช่องสีขาวนะครับ หรือว่าเสียง sub เสียงเบสนะครับ mid low นะครับให้ใช้สีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็คือแบบคร่าวๆนะครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือมันรองรับการอ่าน USB นะครับ SD card นะครับ แล้วก็มี Line มี AUX มี Bluetooth นะครับ ให้เราสามารถเลือกใช้ได้แบบที่เราต้องการได้เลยนะครับ บางคนเขาบอกว่าเออขี้เกียจใช้สายก็ใช้บลูทูธดีกว่า บางคนบอกว่าสัญญาณบลูทูธเล่นไปแล้วมันกระตุกก็ใช้สายดีกว่านะครับ หรือไม่ถ้าเรามี USB หรือ TF card เราก็สามารถเสียบเข้าไปแล้วก็เล่นงานได้เลยนะครับ โอเค ในเรื่องของในภาพรวมนะครับของตัวนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปเชื่อมต่อใน EP ต่อไปนะครับ ในรายการ 1 วัน 1 เคล็ดลับนะครับ ว่าวิธีการเชื่อมต่อต้องเชื่อมต่อยังไงสายอะไรยังไงแบบไหน แล้วก็ทำอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามาทำการรีวิว แล้วก็ทำการทดสอบดูแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อระบบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเชื่อมต่อก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่สายลำโพงไปหาลำโพงเบสสองตัวนะครับ หนึ่งสายนะครับ ไปหาลำโพงเบส2ตัวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็มาหาตัวลำโพงตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ส่วนสายไฟนะครับ ก็พ่วงไปหาไฟตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นไฟเส้นนี้นะครับ ถ้าเป็นไฟเส้นนี้ก็เอาไปพ่วงกับแบตเตอรี่แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนในเรื่องของการ Input นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบโดยการใช้ตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่า ในเรื่องของสัญญาณ Input แบบบลูทูธเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปพาทุกท่านไปทดสอบนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว USB นะครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตัวด้านบนเนี่ยถ้าเกิดในกรณีที่เราจะเชื่อมต่อสายไฟหรือว่าไฟเลสไฟมาลุมอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปเชื่อมต่อกับตัวนี้แล้วก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ได้นะครับ แต่ทีนี้ตัวเปิดปิดตัวสวิตช์ใช้งานนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเปิดอะไรทุกอย่างนะครับ ให้เราเอาลงไปที่ต่ำสุดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาทำการปรับทีหลังเนาะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ตัวลำโพงมันเจอกับตัวแรงกระแทกตอนที่เราเปิดนะครับ ปึ๊บนี่ไฟแดงขึ้นนะครับก็ถือว่าสถานะการใช้งานพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบดูนะครับ เอาเสียงเบสขึ้นนะครับเอาแต่เบสอย่างเดียวก่อน อันนี้เฉพาะเบสนะครับ เสียงกลาง
เมื่อสวรรค์ได้ลิขิตให้เราได้เจอกันกับเธอที่รักของฉันคนนี้
ปรับตัวนี้ขึ้นนะครับปรับตัวนี้ขึ้นแล้วเราให้มันได้โอเคก่อนแล้วเราค่อยปรับเกณฑ์ตัวนี้ขึ้นนะครับ
คนที่คอยเป็นกำลังใจ ให้ฉันทุกนาที เธอคือคนแสนดีกว่าใคร กี่ฤดูที่ผ่านพ้นไป เธอไม่เคยเปลี่ยนใจจากฉัน
หรือถ้าเราต้องการอยากได้เสียงกลางแหลมขึ้นไปจนแบบมีเสียงเหมือนกับเสียงฉิ่งเสียงฉาบอะไรเงี้ยก็เอาขึ้นไปประมาณนี้นะครับเบสก็เอาประมาณนี้นะครับแล้วก็ขึ้น
ลากี่ปัญหาเธอยังไม่จากไปไหน
เห็นไหมมันก็จะมีเสียงชิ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 ออกมานะครับ
คนเดียวตลอดไปสุดหัวใจ ของฉัน รักแค่เธอคนเดียวไม่เลี้ยวไปมองใคร รักตลอด
โอเคนะครับเดี๋ยวเราติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวไปดูเพลงอื่นก่อนละกันนะครับเพราะว่าถ้าเปิดนานเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ
ต้องเสียน้ำตา
เน็กไป
ดูแลเธอนั้น
เราจะใช้รีโมทนะครับเน็ก นี่ครับ เปลี่ยนเพลงด้วยรีโมท เนี่ยรู้สึกว่าเสียงกลางแหลมเนี่ยค่อนข้างที่จะใสเลยนะครับใสจริงๆเดี๋ยวเอาเบสลงเอาเบสลงเอาแบบเสียงกลางเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยเอาแบบใสๆ
กินข้าวผู้เดียว ไปเที่ยวก็บ่มีหมู่ คนมีผู้สาวบ่ฮู้บ่โสดคงบ่เข้าใจ
เห็นไหมครับเสียงใสมากนะครับสำหรับในเรื่องของตัว power amp ตัวนี้นะครับเป็น power amp ที่เล็กแล้วก็กระทัดรัดแล้วก็สามารถที่จะ นำไปใช้ประยุกต์ใช้กับตัวอื่นได้และก็ที่สำคัญเราสามารถพกพาง่ายนะครับมันเล็กจริงๆนะครับ โอเคนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Mr. PK Review ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็ขอพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับตัว เขาเรียกว่าแอมจิ๋วนะครับหรือว่าที่เขาเขียนไว้ว่า ACDC D10 OK Hi-Fi Bass Power Amp นะครับซึ่งเป็น Power Amp ที่สามารถประยุกต์ใช้ได้กับหลายๆ อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ใหญ่ตู้เล็กนะครับหรือว่าจะเป็นแบบพกพาสามารถเชื่อมต่อแบตเตอรี่ลิเธียมเข้าไปในตัวก็ได้นะครับหรือว่าจะวางแบบนี้แล้วก็เชื่อมต่อกับลำโพงไปในบ้านเลยก็ได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้บอกไปนะครับตัวนี้นะครับมี คุณสมบัติค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาพร้อมกับไมค์เสียงดีด้วยนะครับ แล้วก็สัญญาณไมค์มันขึ้นอยู่กับไมค์ที่เราใช้นะครับ ว่ามีคุณภาพไหมนะครับ มีการปรับ Echo มีการปรับระดับเสียงที่ค่อนข้างที่จะน่าพอใจ พร้อมกับในเรื่องของการ Input เนี่ย มีช่อง Input ที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AUX นะครับ แล้วก็ USB นะครับ TF card Line แล้วก็ตัวบลูทูธนะครับที่ใครๆก็ต้องการนะครับ ในราคาเท่านี้บอกได้เลยว่าโคตรคุ้มนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ น้ำหนักเบาพกพาง่าย แล้วเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ก็ มารีวิวให้ทุกท่านดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการตกแต่งนะครับ ในการประกอบในการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะยกไปในอีก EP หนึ่งเพราะว่าคลิปนี้มันจะยาวเกินไป นะครับ จะได้ไปสอนทุกท่านเลยว่า วิธีการต่อต้องต่อยังไง เหมาะกับลำโพงขนาดไหนนะครับ สายแต่ละสายเนี่ยจะต้องเชื่อมต่อยังไงเสียบยังไงนะครับ แล้วก็มีการเสียบจากไฟบ้านไฟรถยนต์หรือว่า ต้องทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูแบบละเอียดเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอนำมาฝากทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ MR.รีวิวก็ขอพาทุกท่านมารีวิวตัวแอมจิ๋วนะครับ DC D1 เอ้ย D10 OK นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ พบกันใหม่ EP หน้า EP หน้านั้นนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปผมจะพาทุกท่านไปดูวิธีการติดตั้งแบบละเอียดเลยแบบจับมือทำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรชมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.